สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เราจะหยิบตัวอักษร เหมือนจะได้4ตัว 4ตัวนะ ตัวอักษรเนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ W R T N เนาะ ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้นะคะ The Hangman ใบแรกนะ Oh my god The Sun รอมานานมากเลย เจอกันสักที Oh my god The Sun กับ The Empress โห <laughs> โห นี่คืออิจฉา อิจฉาตาลุกเป็นไฟ อยากได้เองนะคะ ขออนุญาตน้อมรับพลังงานอันนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันเนาะ <laughs> ดีปุ๊บรีบอยากได้เลยใช่ไหม Two of Swords ค่ะ อีกสักใบหนึ่งเนาะ มีคนไม่เชื่อใช่ไหม <laughs> มีความรู้สึกว่า ฉันได้ยินคนพูดหลายหลายคลิปแล้วนะคะ ไปแอบดูมาหลายสำนักแล้ว เมื่อไหร่จะโชคดี เมื่อไหร่จะเป็นจริงอย่างที่ว่าสักทีเนาะ Ace of Pentacles <laughs> ลิ้นนะคะ ลิ้นเลิ้นไปหมดแล้วนะคะ ตื่นเต้นมาก Ace of Pentacles นะคะ ตื่นเต้นนะ ขอสูดลมหายใจลึกๆสักนิดนึง ตื่นเต้นคือตื่นเต้นจริงนะ คือแบบ แปลกนะ อ่านนะคืออยากอ่านให้คนที่ผ่านเข้ามา random จริงๆได้ฟังนะ แต่ เหงื่อตกเองทุกครั้งอะแบบ ตื่นเต้นลุ้นลุ้นด้วยนะคะ ยังคงลุ้นเสมอ เปิดกี่ครั้งก็ลุ้นทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่ไม่คิดว่า จะมา แบบ มาเต็มจัดถึงจัดแน่นขนาดนี้นะคะ The World เนาะ The World เนี่ย ใคร มีความคิดที่ ทะลุทะลวงยิ่งใหญ่ขนาดไหน จะเป็นลักษณะที่ ฝันใหญ่ใจใหญ่และไปถึง อะไรที่ คุณเคย อาจจะแบบรู้สึกหรือเคยเขียนเคยฝันอะไรไว้สักอย่างอะค่ะที่รู้สึกเหมือนมันไกลไกลเหมือนไม่น่าจะเอื้อมถึงเลยเหมือนไม่น่าจะเป็นจริงเลยอะ มันจะปรากฏ ให้เห็น เร็วๆนี้นะ บางคนฝันถึงการออกจากคอมฟอร์ตโซนเนาะ แล้วแต่เนาะโซนใครโซนมันบางคนคือแบบแค่ออกจากจังหวัดตัวเองได้เนี่ยก็โคตรดีใจหรือว่าตื่นเต้นมากแล้วนะคะหรือว่า ใครอยากย้ายเมืองอยากย้ายจังหวัดอยากย้ายที่อยู่ มองหาอะไรที่มันแบบ ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองอะค่ะหรือว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณพยายามจะขยับสเกลของตัวเองที่มีอยู่เดิมอะให้มันใหญ่ขึ้น หรือบางคนอะ เป็นในเรื่องอื่นก็ได้นะคะเช่น บางคนมีพอร์ตหุ้นใช่ป่ะอาจจะแบบ เพิ่งเริ่มทำอะแต่เหมือนแอบฝันไว้สักนิดว่าวันหนึ่งคงมีพอร์ตใหญ่ๆเหมือนคนอื่นเขาอะคุณจะได้อย่างที่คุณคิดนะ อะไรที่เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่อะค่ะ แล้ว คุณไม่เคยลืมความฝันเนี้ย ล้มกี่ครั้งก็ลุกแล้วก็ยังอยากตั้งใจเสมอยังคงอยากได้มันมาครอบครองเสมอ ยังคงตื่นเต้นทุกครั้งที่แบบได้ลงมือทำอะค่ะ คำวิพากษ์วิจารณ์ขวากหนามความวิบัติของชีวิตไม่เคยเป็นอุปสรรคที่ทำให้ความฝันอันเนี้ยของคุณนะ มันลดน้อยลงไป คุณได้ หย่อนเมล็ดพันธุ์ที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ในหัวใจของตัวเอง และ ในเร็วๆนี้ มันจะ ตะโกน บอกผลลัพธ์หรือว่าพิสูจน์ให้คุณเห็นเต็มตาเลย กระแทกตาคุณเลยวิ่งเข้าอย่างแรงเลยคือแบบ วันที่คุณได้รับมันมาคุณจะต้องแบบ เหมือนไม่เชื่อเหมือนฝันนะเหมือนไม่จริงอะ แล้วก็เร็วกว่าที่คุณคิดเยอะมากนะคะ บางคนอาจจะแพลนว่าเอาวะ10 ปีเนี้ยจะทำพอร์ตหุ้นให้โตจะ เป็น เขาเรียกอะไรนะ พวกที่ทำ สตาร์ทอัพนึกคำอยู่นานเชียวพวกสตาร์ทอัพทั้งหลายแหละค่ะคุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ไม่รู้แหละ ยิ่งโปรเจกต์ที่คุณอยากทำยิ่งคุณกลัวแค่ไหนนะคือแบบ มันจะต้องใช้ความบ้าระห่ำแบบ ความมุ่งมั่นมากๆค่ะมันจะต้องเหนื่อยสุดขีดด้วยนะมันจะต้องแบบ ท้อจนรู้สึกเหมือนแบบ ใช่เหรอวะมาถูกทางแล้วเหรอมันคือแบบมันต้องบีบหัวใจคุณสุดๆเลยอะมันต้องบีบคุณอัดผนังชนิดที่แบบคุณไม่เหลืออะไรเลยนะ ไม่เหลือแม้แต่กำลังใจที่จะให้กับตัวเองในบางครั้งหรือทำให้แบบคุณแบบสั่นคลอนความรู้สึกของตัวเองไปเลยอะ แต่ถ้าท้ายที่สุดอะมันคือคำตอบ สิ่งที่ คุณปรารถนา ถ้ามันเป็นความปรารถนาที่แท้จริงอะ มันจะไปได้ต่อมันเหมือนมันมีลมหายใจเป็นของตัวเองอะมันเหมือนเป็นลมหายใจของคุณก็ได้ที่คือแบบคือนี่คือของจำเป็นคือจะต้องทำให้มันสำเร็จ เท่าไหร่ไม่รู้เหนื่อยเท่าไหร่ไม่ว่าใส่ลงไปให้ยับเลยนะคะ ทำลงไปคือแบบทำให้ถึงให้ถึงให้ลึกสุดใจเลยทำจนกว่าจะบอกตัวเองว่ากูพยายามเต็มที่แล้ว ขออภัยถ้าพูดไม่พอนะคะคือแบบสุดละทำสุดแล้วจริงๆเอาให้แบบ มองหน้าตัวเองในกระจกว่าแบบอย่างน้อยก็ได้ลองวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วคือแบบทำเต็มที่แล้วจริงๆแล้วบางทีอ่ะไอสิ่งที่ทำอ่ะมันดันไปโผล่ทางอื่นก็ได้นะเช่น คุณอาจจะเคยได้ยินนะมันเป็นแบบนี้จริงๆคนที่เป็นอายุน้อยร้อยล้านหรือว่าแบบคนที่แบบ เป็นนักธุรกิจจริงๆอ่ะ จะเป็นแม่ค้าขายปลาช่อนต้มยำขายลาบขายข้าวโพดคั่วลูกชิ้นเบอร์เกอร์อะไรก็ตามแต่เขาขายอย่างอื่นมานับครั้งไม่ถ้วนนะร้อยล้านจริงๆเปิดอยู่นั่นแหละแต่คือแบบก็ไม่ย่อท้อไงจนวันนึงมันจะ ทุกคนจะมีลองสังเกตนะพวกที่ประสบความสำเร็จลองไปหาฟังคลิปดูได้เลยหลายๆคลิปอ่ะจะมีโมเมนต์ใกล้เคียงกันคือแบบ มันจะบีบจนสุดตัวจนเหลือเงินก้อนสุดท้ายอ่ะแต่ไม่แนะนำให้ไปแบบผลาญเงินเล่นนะอันนั้นไม่เหมือนกันนะคะคือแบบมันต้องมาจากความพยายามขั้นสุดอะแล้วมันเหลือแบบเฮือกสุดท้ายอะเอาวะเฮือกเนี้ย มันจะเป็นเหมือน ไปได้ยินที่ไหนมานะ เขาบอกว่าเวลา อะไรอะเทียบเป็นอะไรดีลูปหรือว่าวงจรวัฏจักรอะไรก็ตามแต่ค่ะจะหุ้นหรืออะไรอะกราฟเวลามันพุ่งตกจนถึงที่สุดอะเดี๋ยวมันจะดีดตัวขึ้นไปกลับไปแล้วแรงกว่าเดิมนะเหมือนแรงสะท้อนก็ได้เนาะ ลองนึกถึงเวลาเราตีลูกบาสบนพื้นคอนกรีตอะ เอาแบบพื้นมันเด้งๆเนาะไม่ใช่ฟูกไม่ใช่ที่นอนอะ พอตบลงไปอะแล้วมันจะดีดขึ้นไปสูงกว่าที่เราตบมัน feel มันคล้ายๆแบบนั้นนะ ชีวิตคุณจะดังเป็นพลุแตกคุณจะแบบ รวยระเบิดระเบ้อคือแบบมีเงินนับไม่ถ้วนนับไม่หมดมีเหลือกินเผื่อเหลือเผื่อให้เผื่อใช้ เหมือนแบบได้มาแล้วมันสมจริงๆเลยสมกับทุกหยาดเหงื่อรอยน้ำตาที่แลกมาบางคนสูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะ ลองไปดูก็ได้ประวัติหลายคนเรายังคงสะท้อนใจถ้าใครเคยดูเรื่อง มา confirm ให้ทีนะถ้าเราพูดผิดขออภัย The Pursuit of Happiness ปะที่วิลสมิธเป็นคนเล่นนะคือเหมือนสูญเสียทุกอย่างเลยเนาะผู้หญิงก็ทิ้งไปใช่ป่ะแบบไม่มีเงิน ต้องขายเลือดตัวเองเลี้ยงชีพอะไรนู่นนี่นะคือแบบคนเรามันพอมันที่สุดมันเหมือนมันมี power มันมีพลังงานอะไรบางอย่างอะพลังงานเฮือกสุดท้ายอะที่จะแบบ รวบรวมทุกความมุ่งมั่นแล้วโฟกัสกับมันสุดๆอะเรื่องอื่นไม่สนแล้วปากใครจะนินทาใครจะด่าใครจะดูถูกไม่สนแล้วสนว่าแบบ ต้องทำให้สำเร็จให้ได้อะ มันจะเป็นโมเมนต์แบบเนี้ย แล้วคุณ จะเปล่งประกายจากตรงนั้นอะคือเหมือนแบบคุณรวบรวมจนพลังงานส่งไปถึงจักรวาลอะมันเป็นแรงสั่นสะเทือน คือส่งความมุ่งมั่นแล้วรวมผสมกับการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะ action นะการกระทำ consistency นะความสม่ำเสมอ passion ความมุ่งมั่นความรักเนาะใส่ลงไปอย่างเงี้ยจนมันถึงเวลาที่แบบ เขาเรียกว่าจักรวาลก็ต้องใจอ่อนแล้วแหละไม่ให้ก็ต้องให้แล้วไอ้คนเนี้ยคือแบบ ตื้อเบอร์สุดตื้อขั้นสุดหรือว่าแบบ ยอมพลีกายถวายชีวิตขนาดเนี้ยยอมใจมันเถอะให้ได้แล้วนะคะเขาต้องแบบเช็ดน้ำตาแล้วว่าแบบโห คนคนนึงจะทำได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอเขาเรียกอะไรยอมใจเนาะ ยอมใจแล้วแหละฉันยอมใจเธอฉันจะให้ของขวัญกับเธอละแต่ฉันขอไปเลือกสิ่งที่ดีที่สุดหน่อยนะมันก็จะต้องไปค้นต้องใช้เวลานานนิดนึง แต่จะบอกว่าตอนที่ได้อะคุณจะไม่รู้สึกว่านานเลยคุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงทุนไปตั้งแต่ต้นน่ะ1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปีอะทุกความพยายามทุกความตั้งใจทุกความน้อยใจทุกความเสียใจ ทุกความเหนื่อยนอนไม่หลับกังวลกุ้มใจชิบหายนู่นนี่นั่นน่ะ มันจะแบบ หายไปเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นน่ะ แล้ววันที่เหมือนแบบประตูบุญเปิดออกอะทุกบุญบารมีที่คุณเคยสะสมมา มันจะพรั่งพรูเหมือน น้ำพุเหมือนไปยืนใต้น้ำตกใหญ่ๆอะมันจะลงมาสู้ขนาดนั้นอะมันจะแบบ หายหมดเลยเนาะเหมือนเยียวยาใจเหมือนปลดล็อกเหมือนแบบ นี่เลยคือคำตอบอะคำตอบที่แบบเหมือนหลายๆคนที่ถามตัวเองอยู่ว่าจักรวาลมีจริงเหรอ พลังงานดีๆมีจริงเหรอไอความเชื่อที่ คิดว่าทำดีแล้วได้ดีมันอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่ท้อนะถ้ายังทำความดีต่อนะ ยังสู้ต่อยังอดทนต่อ นี่เลยเดี๋ยวคำตอบมันจะตีหน้าคุณเลยเดี๋ยวคำตอบมันจะแบบหล่นลงมากองแบบพวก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 แบบนั้นเลยบางคนจะได้แบบ เหมือนเป็นโปรโมชั่นอะเหมือนเวลาเราทุกข์เราก็ทุกข์แบบเป็นโปรโมชั่นสังเกตไหมเวลาทุกข์เรื่องนึงอะอ้าวโดนลดเงินเดือนอ่ะวันนี้บ้านพัดลมเสียหม้อหุงข้าวเสีย จะกินข้าวข้าวบูดคือแบบมันจะมาเป็นทอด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 แบบเนี้ยแล้วความดี มันก็จะมีมุมของมันแบบนั้นเหมือนกันเป็นมุมที่มาแบบมารุมมาตุ้ม เป็นแบบบุญที่ไหลมาไม่ขาดสายอะค่ะ มาให้สมกับทุกความดีที่คุณเคยได้ทำเลย มันจะมาตอบแทนจนคุณรู้สึกแบบโคตรขอบคุณตัวเองเลยอะที่พาตัวเองมาได้ไกลขนาดนี้ มายืนได้ในวันที่แบบ ได้รับผลลัพธ์ของตัวเองอะที่มันกลับมาตอบแทนแบบจุกๆ แล้วแบบทำถึงซึ้งใจกันเป็นแบบยาวนานเลยอะคุณจะบอกลูกบอกหลานเป็นตำนานได้เลยว่า นี่แหละ อดทนมาจนถึงวันนี้จนวันที่มันได้ดีอะมันเป็นอย่างนี้เอง มันซึ้งมันอินมันฟินแบบนี้เองนะคะ คุณจะได้รับความสุขอย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนเลยในชีวิต แต่อย่าลืมนะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ได้มาจากโชคช่วย ไม่จะมาจากจักรวาลที่โยนให้ใครก็ได้นะ เขาโยนเขาก็เลือกคน แล้วเขาก็เลือกดูว่าคนไหนเหมาะสมที่จะให้รับรางวัลแค่ไหน แล้วก็เมื่อไหร่นะคะ ดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยที่คุณไม่ได้ยอมแพ้เนาะ หรือว่าแบบ มาได้ไกลจนถึงวันนี้นะคะ คุณสู้อย่างสมศักดิ์ศรีจริงๆ อยากลุกขึ้นยืนแล้วก็ยืนปรบมือสักชั่วโมงหนึ่งให้เลยเนาะ ชื่นชมจริงๆ รู้ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ไม่ง่ายเลย ผ่านอะไรมาเยอะ เจ็บก็เยอะเนาะ สู้กับตัวเองมามากมายนะคะ คุณคือนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ คุณจะได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังๆ หรือว่าคนที่อยู่ข้างๆคุณ ให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งที่ดีงาม อย่างที่คุณ ได้ทำอยู่นะตอนนี้เนาะ ชื่นใจยินดีด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับก็เตรียมตัวเลยนะ เราลุ้นตามเลย ใครได้อะไรแวะมาคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยนะ <laughs> รอเผือก รอฟังนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย